สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามารีวิวเส้นทาง ก็ เส้นทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ห้า เป็น เส้นทาง วาปีปทุมไปที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้เป็นการ ติดตาม อันนี้เป็นการรีวิว การสร้างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ สี่ห้า จากสองเลนเป็นสี่เลนครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นตอนที่หนึ่ง ระยะทาง ตามป้ายประกาศโครงการ ประมาณสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ทางหลวงเส้นนี้ถือว่าเป็นทางหลวง ที่เริ่มจากทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขสองสาม ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นทางหลวงที่ย่นระยะทางโดยที่เราไม่ต้องวิ่ง ไปทางหลวง หมายเลขสองและมาต่อทางหลวงหมายเลขสองสามนะครับ สภาพการก่อสร้างทางเป็นยังไงเราติดตาม ได้เลยนะครับ บรรยากาศวันนี้ ก็มืดครึ้มนะครับ เออไม่มีฝนแล้วก็ไม่มี แสงแดดนะครับ เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับขณะถ่ายทำวันนี้ ก็เป็นเดือนตุลาคม สภาพการก่อสร้างเราดู ด้วยตาตนเองนะครับเดี๋ยว รายละเอียดแอดมินจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการ รีวิวการก่อสร้าง ครั้งแรกนะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ถ้าใครที่จะเดินทางไปมุกดาหารก็ถือว่าย่นระยะทางได้ ได้มากนะครับ อย่างเช่นจะเดินทางไปทางเส้นทาง อำเภอบ้านไผ่นะครับหรือจะเดินทางไปทางยโสธร เส้นสุวรรณภูมินะครับ ถ้ามาทางเส้นนี้ก็ถือว่าย่นระยะทางได้มากนะครับ
ตรงไปเลยโรงเรียน
การก่อสร้างที่เราเห็นขณะนี้ก็ มีการบดอัดไหลทางนะครับสองข้างทาง ที่ผ่านมาแล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือยังไม่มีการเบิกไหลทาง ทั้งสองข้างออกนะครับ แต่เราจะเห็นป้ายประกาศ โครงการก่อสร้างอยู่ อยู่ข้างหน้านะครับ ถือว่ามีการเบิกไหลทางแล้ว ทางซ้ายมือ ขณะนี้เรามุ่งหน้าไปที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ เส้นนี้ก็จะไปบรรจบกับเส้นทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง อะไรมองเขาบอก การก่อสร้างที่เราเห็น นะครับตามที่เราติดตาม เป็นครั้งแรกนะครับ ความคืบหน้าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้เรา รีวิวเส้นทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ห้ามาก็ มาเข้าเขตอำเภอ วาปีปทุม แล้วก็การก่อสร้างก็สิ้นสุดลงตรงนี้พอดีนะครับ
สามแยก Pittaya guide
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคลิปต่อไป ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับวันนี้เรามารีวิวครั้งแรกถือว่าเป็นตอนที่หนึ่ง การสร้างทางหลวง สองศูนย์สี่ห้า จากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ